สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องเย็บด้วยมือนะคะ วันนี้ช่องเย็บด้วยมือก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเย็บเกล็ดเสื้อกันนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูเสื้อก่อนนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวอ่อนหวานนะคะ เย็บเกล็ดค่ะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็นี่เราตัดเป็นชิ้นนะอันนี้เป็นชิ้นหน้าด้านขวามือนะคะเราก็จะมาจับเกล็ดก่อนนะคะ เกล็ดที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าทำรอยเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อให้เย็บง่ายนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนี่แหละค่ะ กัดไว้ เพื่อให้เราเย็บง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กัดให้ตรงรอยนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคนที่ตัดเป็นนะคะ อันนี้ก็จะแสดงวิธีเย็บให้ดูนะคะ ว่าของเราเย็บด้วยมือเนี่ย มันเย็บแบบไหนนะคะอ่ะแล้วกัดไว้ค่ะ นี่นะคะ ได้ข้างแล้วนะ ดูข้างหนึ่งนะคะ ก็กัดเช่นเดียวกัน ให้ตรงกับรอยด้านล่าง เพื่อการเย็บของเราจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ สักห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ กัดเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็มาเริ่มเย็บกันนะคะ เอาละค่ะ จะไปใกล้ๆกล้องนะคะเลื่อนโต๊ะสักนิดนะคะ เลื่อนโต๊ะสักนิดนะคะ เกล็ดของเราติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนโต๊ะสักนิดนะคะ เข้าไปใกล้นิดหนึ่ง โอเคค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มนะคะ ปลายริมจากชายเสื้อนะคะ แทงขึ้นนะคะ ให้แหลมๆไว้ค่ะ แทงขึ้น จากนั้นก็ดึงค่ะ ได้นี่ก็ทำปมไปแล้วนะคะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ จากนั้นก็อันแรกจะคล้องก่อนนะคะ เพื่อให้มีที่ยึดค่ะ ได้จะได้ไม่เด้งดิ้นค่ะ จากนั้นก็แทงลงค่ะ แล้วแทงขึ้นค่ะ แรกๆก็ทีละเข็มก่อนค่ะ เพื่อให้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กะระยะก็ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ ข้อสำคัญของการเย็บเกล็ดนี่นะคะ ต้องอะไรคะ ความถี่ความห่างนะคะ เขาเรียกว่าช่องไฟอะค่ะ ช่องไฟต้องอะไรคะ สม่ำเสมอค่ะ ถ้าชำนาญแล้วก็ไหลเข็มได้ค่ะ ให้ตรงรอยนะคะ อ่า แล้วก็ดึงค่ะ นะคะ จากนั้นค่อยๆดึงกลับนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายย่นค่ะ นะคะ ยังมองไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เพราะว่าได้เย็บได้นิดเดียวนะคะ วิธีการถ้าเย็บใหม่ๆมันไม่ตรงกันก็ทำรอยเอาไว้ค่ะ ทำรอยไว้แล้วก็จะเย็บง่ายขึ้นค่ะ ดึงค่ะ นะคะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเย็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ ได้ครึ่งทางแล้วนะคะเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ ดึงค่ะ การเย็บเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกค่ะเพียงแต่ว่าต้องใช้ฝีมือหน่อยในการเย็บนะคะ ตะเข็บถึงจะสวยค่ะ นะคะ ดึงค่ะ ทีละเข็มก็ได้นะคะหรือว่าหลายๆเข็มก็ได้แทงหลายครั้งก็ได้ นะคะ ค่อยๆไป ให้ตรงกัน ดึงนะคะ นี่ค่ะ พยายามให้ตรงรอยที่กำหนดไว้ มันจะเหลื่อมล้ำบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้สม่ำเสมอ นะคะ แล้วก็จะเย็บอย่างเงี้ยเรื่อยไปค่ะ นะคะ จนกว่าจะหมดรอยที่เรากำหนดไว้ นะคะ ดึงได้นิดหนึ่งนะคะเวลาดึงก็ได้อย่าให้ได้ย่นนะคะ ห้ามได้ย่นค่ะ <laughs> นะคะเพื่อความสวยงามค่ะเพื่อความสวยงามของเกล็ดค่ะนะคะ เกล็ดเสื้อเราจะได้เรียบค่ะ ดึงนะคะ ดึงนิดๆแต่อย่าให้ย่นค่ะ เวลาจับต้องคอยจับด้านล่างด้วยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคอยจับด้านล่าง ดึงไว้นะคะ คอยดึงไว้ค่ะเอาละใกล้ความจริงแล้วค่ะอีกนี้จะจบแล้วค่ะ <laughs> อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เย็บอย่างเงี้ยเรื่อยไปนะคะ ฝีมือคือช่องไฟต้องเท่ากันค่ะ ถึงจะสวยนะคะ เย็บไม่ยากค่ะ นำความคิดของเรานะคะไปทำเสื้อผ้าก็ได้นะคะ เสื้อผ้านะคะของเรา เข็มหมุดไม่ใช้ก็ดึงออกค่ะ อีกนิดหนึ่งก็จะจบแล้วค่ะ จากนั้นเราจะพันหัวเข็มค่ะ คือดิคือ พันหัวเข็มคือ ให้ได้ยึดให้ได้อยู่ค่ะนะคะ ปลายนี้ต้อง ปลายนี้ต้องดึงดึงนิดนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ดึงดึงนิดหนึ่งอ่าเวลาทำนี่คล้องหัวเข็มค่ะ แล้วก็ผูกอีกปมหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตัดได้ค่ะ เอาละค่ะ เห็นไหมเราก็จะให้ดูข้างหน้าค่ะ มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ต้องไปรีดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูชิ้นหลังของเรานะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังของเรานี่ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเกล็ดสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ด้านในค่ะ นี่เกล็ดของเรานะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นชิ้นหลังนะคะ <laughs> สีเขียวสวยงามนะคะ ให้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เย็บเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นชิ้นหน้านะคะ แต่เป็นด้านขวาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีดนะคะ เกล็ดถึงจะเรียบค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ การเย็บเกล็ดนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ